นี่จักไหวอยู่ ลุงไห่เบิดนี่เด้อ เออ บอกแม่ถามบอกว่าขายหน่อไม้ได้เด้อ เดี๋ยวฟังเข้าใจอยู่ ลุงคนไทยเด้อคนไทย คนไทยสื่อซอยเด้อ เอาลูกนบน้ำจังหน่อยอ่านี่ ไป นับ คือบ่ใส่เอาใส่ใส่ ใส่
เทื่อคือเก่าอีก
มันบ่เก่าหรอกใส่ให้มันเก่า โอเคไป บ่จักยาง
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวหล้าอยู่เฮือนคือเก่าเนาะพี่น้องบ่ได้ไปไสอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คนน้อยก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง แม่ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปเนาะถ่ายเพิ่นหลับตั้งแต่เช้าพุ่นเด้แต่ก็ยังบ่หลับมาหลับอีกเทื่อหนึ่งจนว่าเกือบเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะพอแพตตี้ก็อยู่ด้านล่างเนาะพี่น้องเพิ่นเข้าสวนเขาไปหาปล่อยไก่เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกตอนเช้าก็เลยยังบ่ทันได้ปล่อยไก่ออกจากคอกเนาะพี่น้องเพิ่นก็ไปนาน้ำแน่มาแต่นาไปเบิ่งปลาเนาะพี่น้องไปยามโต่งนั่นเองปลาโต่งก็ได้บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยได้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะปีนี้แบบปลาลงหน่อยพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเฮาก็พออยู่พอกินแล้วส่ำนี้เนาะพี่น้องเพราะสละบ่ได้เน้นขายเนาะได้มาหลายส่ำใดสละก็บ่ได้ขายพี่น้องเพราะสละก็สิแจกให้เอ้ยน้องอิหยังประมาณนี้เนาะสละก็สิเฮ็ดเข้าตู้เย็นไว้เวลาสละอยากสละก็จะเอาออกมาเฮ็ดกินเนาะแต่ก็บ่ค่อยมักปานใดดอกพี่น้องก็สิว่าหั้นแหละมันหลายก็เลยบ่มักเนาะ <laughs> พอมันน้อยก็แซ่บกว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คืออาหารแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะช่วงหน้าฝนนี่ก็ค่อนข้างสิหลายเด้เป็นเรื่องอาหารการกินเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องมื้อนี้สาวหลาก็มีเรื่องราวดีๆสิมานำเสนอพี่น้องไทยลาวอีกแล้วเนาะก็เกี่ยวกับไทยลาวเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเรื่องราวนี่ก็ได้สาวหลาก็ว่างหั้นนะลูกนอนแล้วก็สิเลื่อนเบิ่งไทยฟีด TikTok เนาะก็ไปเห็นคลิปของพี่คนไทยคนหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นได้ลงหั้นนะลง TikTok เนาะสาวหลาก็เข้าไปเบิ่งเห็นแล้วก็มีความแบบว่ายิ้มไปนำหั้นนะพี่น้องอ่าบ่แม่นตั้งเว้าเด้คนไทยนี่ค่ะบอกตามตรง เขาเจ้าฮักคนลาวเนาะเขาเจ้าแบบมีอิหยังเขาเจ้าก็ช่วยเหลือคนลาวเด้คืออย่างพี่คนนี้คือกันเนาะเพิ่นก็สิ มาลาวตลอดนะพี่น้องเพิ่นก็สิหาเลาะถ่ายคลิปหั้นแหละพี่น้องเพิ่นก็สิไปตามชนบทของฝั่งลาวเนาะตามหมู่บ้านแถวเขตนอกอิหยังประมาณนี้หั้นนะพี่น้องแล้วก็สิเฮ็ดให้เห็นภาพบรรยากาศอันที่เป็นธรรมชาติอีหลีเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นตั้งเว้านะอยู่ลาวนี่ค่ะ การว่าธรรมชาตินี่หลายแฮงเนาะรวมทั้งประชาชนยังอยู่ในธรรมชาตินี่หลายนะพี่น้องแบบว่าอยู่ตามมีตามเกิดหั้นนะ อ่าคืออย่างตัวสลาเองเนาะสลาเป็นคนลาวแท้สลายังบ่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนั้นเด้พี่น้องอ่าถามว่าบ้านที่สลาอยู่นี่ถามว่าในเมืองบ่ก็บ่ถึงขั้นในเมืองเนาะพี่น้องถามว่าบ้านนอกบ่ก็บ่ถึงขั้นว่าบ้านนอกหั้นนะพี่น้องสลาก็เลยสิบ่ได้เห็นแบบบรรยากาศแบบนั้นหั้นนะบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรหั้นนะพี่น้องคืออย่างพี่คนไทยคนนี้หั้นนะพี่น้องเพิ่นแบบไปทุกภาคของลาวเนาะพี่น้องเพิ่นสิไปหาเลาะถ่ายคลิปแล้วก็เอามานำเสนอให้พี่น้องไทยลาวได้เบิ่งหั้นนะพี่น้องอ่าโดยส่วนตัวสลาเห็นภาพบรรยากาศแบบนั้นหั้นนะพี่น้องแบบธรรมชาติแบบว่าจัดสรรแฮงเนาะแบบว่าเห็นแล้วมันย้อนไปในอดีตได้เลยหั้นนะพี่น้องสลาเห็นแล้วสลามีความรู้สึกว่าอ่าดีใจแทนน้องๆแทนคนลาวที่มีคนไทยไปสนับสนุนหั้นนะพี่น้องเวลานั้นเพิ่นก็สิเลาะถ่ายคลิปแล้วก็ช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะอ่าคืออย่างเขาเอาหน่อไม้มาขายเพิ่นก็ซื้อหน่อไม้ช่วยเขาเอาอิหยังมาขายเพิ่นก็ซื้อช่วยนะพี่น้องแถมซื้อช่วยแถมให้เงินแล้วก็แถมเอาสิ่งของไปบริจาคให้พร้อมนะพี่น้องเห็นแล้วแบบมันเป็นสิ่งที่แบบว่าดีหั้นนะพี่น้องอ่าขนาดคนลาวนำกันเองนี่หลายๆคนยังเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่คือว่าแหละอ่าคนลาวสมัยนี้เขาเจ้าก็มีจิตใจเมตตาหลายขึ้นเนาะเขาเจ้าก็แบบอยากบริจาคหลายขึ้นนะนะพี่น้องอ่าเว้าอันนี้เว้าในความรู้สึกของสลาเนาะพอสลาก็สัมผัสได้เนาะว่าคนลาวทุกมื้อนี้เขาเจ้าก็มีจิตใจที่แบบอยากช่วยเหลือหลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่เขาเจ้ามีเงินสำหรับคนที่เขาเจ้ามีอ่าแบบเหลือๆนะพี่น้องเขาเจ้าก็สิอ่าแบ่งให้คนอื่นให้คนอื่นได้กินนำอิหยังเป็นแบบนี้เนาะอ่ามันเป็นแบบอย่างที่ดีเด้พี่น้องมันเป็นสิ่งที่แบบว่าได้มาแล้วแล้วก็เพื่อแผ่ให้คนอื่นนำหั้นนะพี่น้องโอเคพี่น้องเดี๋ยวสลามีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศและก็ความน่าฮักของพี่คนไทยที่มีต่อเด็กน้อยลาวที่มีต่อคนลาวอ่ะสิเป็นแบบใดเนาะโดยส่วนตัวสลาสลาเห็นแหละยิ้มไปนำเนาะแล้วก็ซาบซึ้งในน้ำใจของเพิ่นหั้นนะพี่น้องที่เพิ่นแบบว่ามีความฮักเอ็นดูคนลาวเนาะแล้วก็แบบมีจิตใจที่อยากให้มีจิตใจที่อยากช่วยเนาะพี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันเลย
มามาเอาน้องขามมาฮะไปขายใส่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 
ขาย
สิขายหรือจังไดหรือจะไปกิน
ไปกิน
อ้าวบ่ได้ขายบ่
โดย
สิไปกิน
โดย
สิขายอยู่บ่หรือสิกิน
เก็บติ๊กเลยกันจ้า
ถ้าขายก็สิซื้อถ้ากินก็บ่ซื้อ
ขายเลย
ฮะ
ขาย
ขายอันนี้บ้านเดียวกันอยู่บ่มานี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 ่นั่งลงนี้พากันไปหามาบ่เรื่องมาจะใส่หน่อไม้บ่เข้าใจละมาแปลมาจะบอกเป็นบ่ฟังความเล่าเข้าใจบ่เข้าใจผู้นี้
บอกแม่
มามาแปลให้ลุง มาถามให้ลุงในนี่นี่ ถามว่า หน่อไม้เจ้าหามาหรือเจ้าเอามาแต่ไส
หามา
บอกภาษาเจ้าน่ะ
ภาษา
มานี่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 ผู้นี้หู้อ่า เฮ้ย อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้ลุงถามเนี่ย หน่อไม้นี่ลูกไปหามาบอกหรือว่าแต่ไส
มา
ฮะ ไปหา
โดย
เอาหยังสับคือบ่มีเสียม มีด
โดย
โอ้สิขายบ่บัดนี้
ยังติดเลย ขาย
เอาลงมา เอาลงมา เจ้าก็ไปนำกันบ่
บอ
แต่ว่าไปนำเขาบ่
โดย
เพิ่นไปสองคนน่ะ
โดย
โอ้ เอาลงมาลุงอีซื้อซอยอันนี้เกือบนี่ให้ไปใส่ ใส่ได้บ่ลองทีนี้
ใส่ใส่
อ่าอันเกือบนี่ให้เลย ใส่ได้บ่ อ่างามแล้ว บัดนี้ ขอขอถุงเนี่ยลูกสองอันนี่ มันมีอย่างในนี่ลูก บ่เข้าใจ มันมีอย่างแน่ถามเนี่ย
มีหุ่นหน่อย นึงดวงกัน มีแต่หน่อไม้
โอ้ยหน่อไม้ เอาเสร็จเลยลุงมาพละถุงมา ที่เหลือเอาเอาซ้ำขาย บอกเพื่อนเอาซ้ำสิขายที่เหลือเมื่อกินก็ได้
ก็อยู่อันเป็นทาน มันได้บักทัวลูก มันยักษ์
เดี๋ยวแม่คุยกับธุรกิจทั้งวีก่อน ไปหามาสองคนไปหักเอาวะ หรือว่ามีมีด
มีมีนำ
อ๋อมีมีดไปปาด ไปหากันสองคนนี่อ่าตัว พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วมา ขายขายอะไรแบบไหนถาม
เสื้อกันไป เสีย
ขายเท่าไหร่ ขายอะไรเท่าไหร่ โมโห
สิบพันเลย
สิบพันเลย ไปแต่จักโมงถามไปเนี่ยไปแต่จักโมง
เสื้อโมงยังแบบประมาณสิบเก้าเก้าเก้าโมง
เก้าโมง ตอนนี้ประมาณเที่ยงกินข้าวเช้าแล้วบ่ถามไปเนี่ย
ไม่ใช่ต้องไป กินแล้ว
กินแล้ว โอ้ เป็นชนเผ่าอย่าง
อืม เราอยู่
อืม นี่จักไหวอยู่ ลุงไห่เบิดนี่เด้อ เออ บอกแม่ถามบอกว่าขายหน่อไม้ได้เด้อ เดี๋ยวฟังเข้าใจอยู่ ลุงคนไทยเด้อคนไทย คนไทยสื่อซอยเด้อ เอาลูกนบน้ำจังหน่อยอ่านี่ ไป
โล
เจ้าเด้อ เจ้าเด้อเจ้าเด้อ โอ้โมแฮนเท่าไหร่ก็
ห้าสิบ
ห้าสิบเอ้ยของแม่ใหญ่
ใจ
ของลูกหลา
ใช่
ของเจ้าติดหนี้ดีวะเกือบดีวะดี
เอาเงินติ
นี่เจ้า
นมแน่จังเลยโอ้ยเปลี่ยนอยู่กับโบเฮ็ดเว้ยโอ้ยเด้อ
กับ
นับคือบ่ใส่เอาใส่ใส่ใส่
คือคือเก่าอีก
มันบ่เก่าหรอกใส่ให้มันเก่าโอเคไปบ่จักยาง <laughs> มันบ่เรื่องบ่จังไหนมันบ่เรื่องยางบ่กลุ่มนี้คนละกลุ่มกลุ่มนี้ไปหาหน่อไม้เออมาพ้อกันกลุ่มซีนี่ขายบักซาลี่กลุ่มซีนี่ใส่เหลือหยังบัดนี่
นี่ หมักถั่ว หมักถั่ว
เท่าไรบักถั่ว
สิบห้าพัน
สิบห้า
โดย
ข้าวโพดเด้
คือกันแหละ
แล้วเท่านี้
เลือดเท่านี้แหละ
กะเมื่อ
โอ้
เอาใส่ถุงละเมื่อไปถุงละเมื่อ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 ผลสิมาเอาบาทนี่เอาหมดนั่น
เออ
หมดบ่บาทนี่
เบิด
ป้าป้าเมื่อเมื่อเมื่อสันไปเด้อ
ใจคือกัน
กำลังใจกำลังใจ
เห็นบ่พี่น้อง เห็นความเป็นธรรมชาติของชาวบ้านเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็มีความสุขแทนเพิ่นเนาะ เพิ่นก็แบบว่ามีความสุขในสิ่งที่อยากให้หั้นนะพี่น้อง เวลานั้นเพิ่นไปซื้อของช่วยชาวบ้านหั้นนะ เพิ่นก็เอาไปแจกต่อเด้พี่น้อง แบบว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแฮงๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าใครมีโอกาสเฮ็ดได้แบบเพิ่นนี่ก็เฮ็ดเนาะพี่น้อง มันคือมันคือความสุขเด้อ่าชื่อช่องเพิ่นก็สิประมาณว่าเลาะตลาดตะลีหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็สิเป็นคนไทยที่แบบมาเที่ยวลาวหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเที่ยวแบบเทิงเชิงธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิมามักเพิ่นสิมักเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติหั้นนะ เวลาเพิ่นถ่ายคลิปลงนี่ก็สิถ่ายแบบบ้านนอกลงถ่ายถ่ายแบบชนบทลงหั้นนะพี่น้อง แบบเป็นคำว่าธรรมชาติแบบยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่หั้นนะพี่น้อง สลาเห็นแล้วสลาก็ดีใจแทนคนลาวหลายๆคนที่แบบว่าได้มีโอกาสหั้นนะพี่น้องที่แบบว่าเพิ่นเข้าไปให้ความช่วยเหลือเนาะ ถึงมันสิเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็นสิ่งที่แบบว่ามหัศจรรย์สำหรับคนที่อ่าอยู่บ้านนอกหั้นนะพี่น้อง เขาเจ้าก็หาเงินเพื่อเลี้ยงชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ กว่าสิได้เงินมานี่ก็บ่แม่นของง่าย ก็คือเห็นก็คือเห็นหั้นแหละพี่น้อง เด็กน้อยตัวน้อยๆนี่ก็ยังไปหาหน่อไม้มาขายเนาะ เกิบก็บ่มีฮอดสิใช้เพิ่นก็ซื้อเกิบมาบริจาคนำแหน่นะพี่น้อง เห็นแล้วก็ดีใจแทนชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ สลาเห็นแล้วก็ยังว่ามีโอกาสก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ คนใดที่มีเหลือกินเหลือใช้ก็เฮ็ดแบบนี้ก็มันเป็นสิ่งที่ดีต่อสังคมเด้พี่น้อง โอเคพี่น้องสลากะพาพี่น้องมาเบิ่งแบบประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสลากก็จะขอจบคลิปก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลานี่เด้อสบายดี สวัสดีค่ะ